สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับการสรุปสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานประจำสัปดาห์ในรายการกสรนิวส์ค่ะ สัปดาห์นี้เริ่มต้นกันเลยค่ะ ที่สถานการณ์การเลิกจ้างค่ะ ข้อมูลจากกรณีที่ลูกจ้างมาใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงาน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน 3,100 แห่ง ส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างจำนวน 8,655 คนโดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการและชลบุรี ประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด 3 อันดับแรก อันดับที่ 1 คือกิจการการผลิต อันดับที่ 2 กิจการค้าส่ง ค้าปลีก และอันดับที่ 3 คือกิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้างมาจากการที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน โรคระบาดไวรัสโควิด -19 และลูกจ้างไม่ผ่านการทดลองงานค่ะ ทั้งนี้ค่ะในส่วนของการเลิกจ้างค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ดำเนินการติดตามสิทธิประโยชน์ให้แก่ลูกจ้าง ที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างมาได้เป็นเงินทั้งสิ้น 643,520,000 บาทค่ะ ถัดไปในส่วนของสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ค่ะ จากการเก็บข้อมูลระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวกับพนักงานตรวจแรงงานทั้งสิ้น 755 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 44,554 วัน ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน 178,751 คนค่ะ โดยแบ่งได้เป็น 2 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วน มีจำนวน 560 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 30,857 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบ 141,344 คน กรณีที่ 2 ค่ะ กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมด มีจำนวน 305 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 13,697 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 68,576 คนค่ะ โดยสาเหตุหลักค่ะที่ทำให้สถานประกอบกิจการหยุดกิจการชั่วคราวแบ่งเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 กรณีจำเป็น ส่วนใหญ่เนื่องมาจากลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อ การขาดทุนสะสม และการขาดแคลนวัตถุดิบค่ะ กรณีที่ 2 กรณีเหตุสุดวิสัยค่ะ ส่วนใหญ่เนื่องมาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ประเภทกิจการที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด 3 อันดับแรก อันดับที่ 1 กิจการการผลิต อันดับที่ 2 กิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ และอันดับที่ 3 คือกิจการโรงแรมหรือภัตตาคารค่ะ โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรี ระยอง และสมุทรปราการค่ะ สุดท้ายในส่วนของสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ค่ะ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน 384 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้อง 290,031 คน เกิดข้อพิพาทแรงงานจำนวน 62 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน 40,241 คน เกิดเป็นข้อขัดแย้งจำนวน 86 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้งจำนวน 70,858 คน และมีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน 341 แห่ง ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินทั้งสิ้น 17,494,820,000 บาทค่ะ คุณผู้ชมคะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกที่ 3 นี้ค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้รับประเด็นคำถามจากนายจ้างลูกจ้างและผู้ที่สนใจจำนวนมาก โดยสรุปประเด็นคำถามที่พบบ่อยมาได้ดังนี้ค่ะ คำถามที่ 1 ค่ะ กรณีที่นายจ้างสงสัยว่าลูกจ้างอยู่ในข่ายเป็นผู้ติดหรืออาจจะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นายจ้างสามารถสั่งให้ลูกจ้างเข้ารับการตรวจจากแพทย์ได้หรือไม่ กรณีนี้สามารถทำได้ค่ะเนื่องจากหากนายจ้างมีข้อเท็จจริงว่าลูกจ้างอยู่ในข่ายเป็นผู้ติดหรืออาจจะติดเชื้อโควิด -19 เช่น ลูกจ้างสัมผัสกับผู้ป่วย หรืออยู่ในครอบครัวเดียวกับผู้ป่วย อยู่ในสถานที่ปิดร่วมกับผู้ป่วยโดยไม่มีอากาศถ่ายเทเป็นระยะเวลามากกว่า 15 นาที ในระยะไม่เกิน 1 เมตร และไม่มีการป้องกันตนเอง ลูกจ้างเคยไปยังสถานที่ที่มีผู้ติดเชื้อ เนื่องจากคำสั่งของนายจ้างในกรณีนี้ค่ะเป็นการป้องกันอันตรายและผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของลูกจ้างท่านอื่นรวมถึงกิจการของนายจ้างเองอีกทั้งสอดคล้องกับมาตรการป้องกันโรคที่ทางราชการกำหนดจึงถือเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมค่ะหากลูกจ้างไม่ปฏิบัติตามโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนายจ้างอาจปฏิเสธไม่ให้ลูกจ้างเข้าที่ทำงานหรือพิจารณาลงโทษทางวินัยลูกจ้างได้ค่ะ คำถามที่ 2 ค่ะกรณีที่นายจ้างพบว่าลูกจ้างเพิ่งเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงและนายจ้างสงสัยว่าลูกจ้างอาจจะติดเชื้อโควิด -19 นายจ้างสามารถสั่งให้ลูกจ้างหยุดงานและให้กักตัวณที่พักอาศัยเป็นระยะเวลา 14 วันโดยไม่จ่ายค่าจ้างเนื่องจากลูกจ้างไม่ได้มาทำงานได้หรือไม่ กรณีนี้ค่ะนายจ้างสามารถสั่งให้ลูกจ้างหยุดงานและกักตัวณที่พักอาศัยได้แต่เนื่องจากคำสั่งให้หยุดงานนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ในการควบคุมโรคในสถานประกอบกิจการของนายจ้างอีกทั้งลูกจ้างมีความพร้อมที่จะทำงานให้กับนายจ้างจึงถือไม่ได้ว่าการหยุดงานดังกล่าวเป็นการขาดงานนายจ้างจึงต้องจ่ายค่าจ้างในระหว่างที่ให้ลูกจ้างหยุดงานและกักตัวเพื่อเฝ้าดูอาการค่ะ คำถามที่ 3 ค่ะกรณีที่หน่วยงานของรัฐประกาศขอความร่วมมือภาครัฐและภาคเอกชนมอบหมายให้ลูกจ้างทำงานที่บ้านหรือ work from home แต่นายจ้างไม่มีคำสั่งหรือประกาศให้ลูกจ้างทำงานที่บ้านนายจ้างมีความผิดหรือไม่กรณีนี้ค่ะโดยหลักแล้วการกำหนดสถานที่ทำงานของลูกจ้างเป็นอำนาจของนายจ้างและประกาศของหน่วยงานของรัฐดังกล่าวเป็นเพียงการขอความร่วมมือเท่านั้นค่ะดังนั้นการที่นายจ้างไม่ได้จัดให้มีการทำงานที่บ้านจึงไม่ถือเป็นความผิดแต่อย่างใด แต่เนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 มีความรุนแรง และส่งผลกระทบต่อสาธารณชนเป็นอย่างมาก ในสภาวะการเช่นนี้ หากนายจ้างสามารถบริหารจัดการการทำงาน เพื่อเว้นระยะห่างทางสังคมในสถานที่ทำงานได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่บ้าน การสลับวันทำงาน หรือวิธีการอื่นใดที่เหมาะสมกับการดำเนินกิจการของนายจ้าง นายจ้างก็ควรจัดให้มีการดำเนินการดังกล่าว เพื่อเป็นการช่วยกันลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ คำถามที่ 4 ค่ะ นายจ้างสามารถออกประกาศหรือคำสั่ง ให้ลูกจ้างเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 หรือฉีดวัคซีน แล้วให้นำผลการตรวจ หรือหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนมาแสดงก่อนเข้าทำงานได้หรือไม่ กรณีนี้ค่ะ การออกประกาศหรือคำสั่งบังคับให้ลูกจ้างต้องไปตรวจโรคหรือฉีดวัคซีน แล้วนำผลการตรวจ หรือหนังสือรับรองการฉีดวัคซีนมาแสดงนั้น หากลูกจ้างไม่ได้ตกลงยินยอมด้วย และไม่มีกฎหมายให้อำนาจนายจ้างดำเนินการดังกล่าวไว้ นายจ้างก็ไม่อาจกระทำได้ค่ะ หากนายจ้างไม่ให้ลูกจ้างเข้าทำงาน และไม่จ่ายค่าจ้างให้ในกรณีนี้ จะถือว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและไม่เป็นธรรม และหากนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้าง เพราะเหตุลูกจ้างไม่ปฏิบัติตามประกาศหรือคำสั่งที่ไม่ชอบดังกล่าว นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างด้วยค่ะสำหรับประเด็นที่ 5 ประเด็นสุดท้ายค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีมาตรการในการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในสถานประกอบกิจการอย่างไรบ้าง กรณีของโรคโควิด -19 ค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ออกประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่องแนวทางในการเฝ้าระวัง การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในสถานประกอบกิจการ ลงวันที่ 22 ธันวาคม 2563 เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งนายจ้างและลูกจ้าง ควรให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าวอย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมมิให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างออกไปค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารสาระดีๆ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกันเป็นประจำด้วยค่ะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน